สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาเยือน อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ลมพัดชิวๆเย็นสบายนะคะ กับดอกไม้สวยๆ แบบนี้นะคะ วันนี้ก็พามาชม ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ดอกไม้สีสวยๆ ตอนนี้ก็เริ่ม มีเม็ดแก่ร่วงโรยลาลงบ้างแล้วนะคะ ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานะคะ นี่ค่ะ แสงตะวันส่องแสงมาแล้วนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกับดอกไม้นะคะ มีสวยงาม แล้วก็ ร่วงโรยแบบนี้นะคะ พอขึ้นยุคใหม่มาก็สวยสดงดงามอีกนะคะ นี่ค่ะ ในยามเช้าแบบนี้นะคะ อากาศที่บ้านไร่วังพยอมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมฆหมอกก็จะหนา พร้อมกับดอกไม้นะคะ เป็นทิวแบบนี้นะคะ นี่คือชีวิตธรรมชาติ ของ ชีวิตคนในชนบทนะคะ สวนก็จะรกๆไปนิดนึงนะคะ พามาชม ต้นพญากาหลงกับดอกของเขานะคะ ดอกสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในยามเช้าดอกของเขาจะเป็นสีนี้นะคะ แต่ถ้ายามสายยามบ่ายดอกเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะ เขาเรียกว่าพญากาหลงนะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับ ต้นชงโคนะคะ เดินไปเดินมาพามาชมไม้มงคลนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในยามเช้าก่อนไปทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นว่านนางคุ้มนะคะกำลังแตกใบ อ่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือว่านเพชรนารายณ์นะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันขาวนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือ จันโกเมนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กวักมรกตนะคะ วันนี้พามาชมไม้มงคลนะคะ ส่วนต้นนี้ชื่อว่าช็อกโกนะคะ เป็นไม้พืชตระกูลเดียวกันกับ หมากผู้หมากเมียนะคะ อัญมณี แดงนะคะ เป็นไม้ตระกูลอโกนิมาไม้โบราณ ที่มีมานานนะคะสำหรับ พันธุ์นี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมูนไซนะคะเป็น ลิ้นมังกรตระกูลลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศตอนนี้กำลังแตกหน่อสวยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ เป็น กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นขันหมากเศรษฐี กับ เขียวหมื่นปีหรือปัจจุบันนี้มีคนเรียกว่า เงินเต็มบ้านนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นเพราะบ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยได้ถ่ายลงคลิปให้ดูเลยนะคะ <coughs> ต้นนี้ชื่อว่า ต้นเจ้าสัวนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะ ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือกวนอิมด่างนะคะ ส่วน ชุดนี้ก็เป็นครีบปลาวาฬนะคะอันนี้ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นใบเดียวที่ภูมิใจมากๆนะคะที่เขา เจริญเติบโตได้ขนาดนี้นะคะนี่ค่ะใหญ่กว่ามือนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็รวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่า ถ้า ต้นว่านเลื่อยรวยไม่เลิกออกดอกนะคะ จะมีเงินเข้ามาหาเราไม่ขาดมือนะคะ อันนี้จะ ออกดอกทั้งปีนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ วันนี้บาลังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลในยามเช้านะคะเพื่อเป็นสิริมงคล กับ ชีวิตวันใหม่ที่จะเริ่มดำเนินการทำงานต่อนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ